ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาทดสอบกับ สี่ห้าศูนย์ แอล ลำนี้นะครับผมนะฮะ
ลำไหน
ลำเนี้ยลำแดงๆเนี้ยนะครับผมตัวนี้เล่นสามเซลล์
ส้ม
ส้มหรือแดง
ส้ม
ส้มๆแดงๆ
ถ้าเห็นข้างนอกก็จะเป็นสีส้ม แต่ถ้าไปในโทรศัพท์จะเป็นสีแดง
อืมนั่นแหละแดงๆส้มๆไม่รู้เหมือนกันตาชักบอดสีแล้ว นะครับผมกับตัวนี้เป็นสามเซลล์สามเซลล์นะครับเดี๋ยวจะมาบินให้ชมตัวนี้เป็นงานซ่อมนะฮะงานซ่อมงานเซ็ตนะครับผม
กล่องเคบา
กล่องเคบาร์เหลือง
เหลือง
อ่าตัวนี้ สาม ดี ตีลังกานะครับสวิตช์ บี นะฮะ โอเคมาถอยหลังมา ก็เร่งไปเลยครับสองขีดครึ่งเหมือนเดิมตาม step นะฮะ รอบจะค่อยๆปั่น
ปั่นเหมือนจิ้งหรีดปะ
ปั่นเหมือนปั่นจิ้งหรีดเลย นะฮะ หลังจากนั้นก็เติมจนกว่าคอปเตอร์จะลอยแค่นั้นเองนะ เห็นไหมครับ ไม่มี ไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงนะฮะ อันนี้บินมือล้วนๆนะครับผม โหลมแรงมาก แต่ก็ไม่เคยกลัวลมนะฮะ กับ สี่ห้าศูนย์ แอล ลำนี้นะครับผม อ่าโอเคนะ ทดสอบบินฮอปเดินทางกันครับ อุ้ยฟ้ามืดลมก็แรง ลมแรงฟ้ามืด มืดไหมมืดเนาะเหลี่ยมไหนที่ไม่มืดเหลี่ยมนี้หรือเปล่า เหลี่ยมนี้น่าจะไม่มืดมั้งเนี่ย ไม่มืดแล้วเนาะเหลี่ยมนี้
อืม
อ่าเริ่มซิ่งแล้วนะ ตากล้องตามไม่ทันนะ
ไปไหนก็ไม่รู้
ซิ่งไงซิ่งไงสี่ห้าศูนย์ซิ่ง
อ่าอ่าที่สบายใจ
แหวนแหวน
เป็นอาม่าเขาเนี่ย
<laughs> ก็ บินซิ่งโอเคนะฮะ ถือว่าบินใช้ได้ครับผม อยู่ในแกนนะปกตินะครับผม
โอ้ ตากล้องเวียนหัว
เปิดโหมด สาม ดี นะครับผม <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ <laughs> มือแข็งแข็งว่ะ โอ้ยไปไหนไม่รู้ <laughs> พอพอพอไม่ได้เล่นนานแล้ว อะไรนะ ปิ้งปลาเหรอ ไม่ได้เล่นนานเลยปิ้งปลา <laughs> ปิ้นเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> ก็ นะ ไปฝึกเอานะครับผม อยู่ที่นักบินนะฮะ ผมไม่ได้บินนานก็จะประมาณนี้นะฮะ สามดี ก็สมบูรณ์แบบนะครับผมกับ สี่ห้าศูนย์ แอล ลำนี้นะครับ ลมแรงมาก โอ้โทษโทษโทษ ตัดโฮนนะ ตัดโฮนตัวนี้ครับ ตัดโฮน ตัวนี้นะครับเป็นรอบ สามดี Idle เมื่อกี้นี้นะ ที่เราเปิดแล้วไม่หมุนเพราะว่าเราตัดโฮนอยู่นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใด อะไรนะ พี่ๆ สนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ก็สอบถามได้นะครับ สมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐาน ราคาเบาๆนะครับ
เบาขนาดไหน
เบาเบามาก
สองร้อย
ประมาณนั้น <laughs> หาว่าไป
สองร้อยนี่
ฮะ
ได้ได้อะไรบ้าง
สองร้อยไม่ได้อะไรเลย <laughs> ครับผม ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ กับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่องนะฮะ ติดต่ออยากจะประกอบ อยากจะซ่อม อยากจะเซ็ต ทาง Facebook ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทางไลน์ ทางไลน์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผม ติดต่อทางไลน์ รับประกอบซ่อมเซ็ต รับซ่อมทุกอาการ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตั้งสติก่อนพูด
ครับ